ฟุตบอลไทยลีกวันนี้ลุยกันอีกสามคู่นะครับเตะกันไปสองวันเมื่อวานกับวันศุกร์สี่คู่นะครับมีชนะกันไปคู่เดียวเมื่อวานทรูแบงคอกนะครับบุกถล่มอุทัยธานีที่เหลือเสมอกันหมดเลยวันนี้มาดูกันอีกสามคู่นะครับเริ่มแข่งขันเร็วด้วยครับ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ พี ที ประจวบจะพบกับราชบุรีนะครับ พี ที ประจวบวันนี้เนี่ยโค้ชวังธวัชชัยดำรงตระกูลไม่อยู่นะครับไปเรียน Pro License ก็จะเป็นโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนเนี่ยขับเคลื่อนไปนะครับตัวผู้เล่นก็ถือว่าใช้ได้นะครับนักเตะเก่าอย่างซามูเอลโรซาก็ยังอยู่แล้วก็ได้กองหน้าคนใหม่มาเสริมก็คือเดเลนะครับโดยรวมสภาพทีมปีนี้พีทีประจวบก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับขุมกำลังพลเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวขณะที่ราชบุรีก็เปลี่ยนทีมเยอะนะครับมีโค้ชคาร์ลอสเข้ามาคุมทีมนะครับตัวผู้เล่นคนไทยอย่างพวกอดิศรพรหมรักศิวกรจักขุประสาทเนี่ยก็ไปเสริมทีมแล้วก็นักเตะเก่าอย่างอัลวินฟอร์เตสก็กลับมาด้วยนะครับโดยรวมปีนี้ราชบุรีก็ถือว่าน่าจับตามองแต่ว่าเล่นกันที่สามอ่าวสเตเดียมวันนี้เนี่ยผมมองว่ายังไงพีทีประจวบก็ยังดูดีครับปีที่แล้วแม้ว่าจะต้องหนีตกชั้นแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับวันนี้มองว่าพีทีประจวบเล่นในบ้านน่าจะเป็นเจ้าบ้านทีมแรกที่ชนะได้ในฤดูกาลนี้ครับมองว่าพีทีประจวบจะเฉือนชนะราชบุรีนะครับต่อกันที่ สิบแปดนาฬิกานะครับเข้ามาในกรุงเทพครับเมืองทองยูไนเต็ดพบกับลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับคู่นี้มีการถ่ายทอดสดทาง พี พี ที วี ด้วยนะครับเมืองทองของมาริโอยูรอฟสกี้ก็เปลี่ยนแปลงทีมพอสมควรนะครับตัวหลักๆอย่างพวกพิชายอุทราทางด้านของเจ้าเตอร์วิลเทพป้อมพันธ์ก็ยังอยู่นะครับมีเอกนิษฐ์ปัญญาที่ไปเจลีกแล้วนะครับวิลเลียมป๊อปก็ยังอยู่ได้กองหลังอย่างเบลลองมาเสริมอีกหนึ่งคนนะครับโดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับขณะที่ลีโอเชียงรายเนี่ยเสียตัวผู้เล่นดีไปเยอะเลยครับด้วยปัญหาขาดสภาพคล่องในทีมนะครับทำให้ตัวผู้เล่นไม่หวือหวาครับแต่ก็มีพวกเวลโก้ไปเสริมนะครับโดยรวมเนี่ยปีนี้เชียงรายถือว่าตัวผู้เล่นน่าจะแย่กว่าในรอบหลายๆปีเพราะนั้นมองว่าวันนี้เล่นกันที่เมืองทองยังไงแล้วเมืองทองไม่น่าพลาดเมืองทองน่าจะเก็บชัยชนะในบ้านได้นะครับแล้วก็น่าจะยิงแต่ว่าคงยิงไม่ขาดมากนะครับอาจจะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ อะไรประมาณนี้แต่เชื่อว่าเมืองทองจะมีสามคะแนนนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับหนึ่งทุ่มตรงนะครับตราดทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่านะครับกลับมาเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้งหนึ่งจะพบกับชลบุรีนะครับตราดภายใต้การคุมทีมของโค้ชคนคู่นะครับคลองพลดาวเรืองแล้วก็สันติชัยเผือกแต่ว่าวันนี้เนี่ยสันติชัยเผือกไม่อยู่เพราะว่าไปเรียน Pro License คลองพลก็จะคุมทีมนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับมีนักเตะอย่างพวกอากินาโดกลับไปนะครับนักเตะไทยอย่างพวกพี่น้องที่ตะวีอักษรศรีคนไหนจำไม่ได้คนพี่หรือคนน้องไปเสริมนะครับแล้วก็ประตูนะครับที่ไปจากพัทยาดอลฟินก็โดยรวมก็ประมาณนี้นักเตะส่วนใหญ่จะคุ้นหน้าคุ้นตากันในลีกดีนะครับขณะที่ชลบุรีครับเทกุนะครับมาโกโตะเทกุรามุริจะคุมทีมเป็นเกมแรกนะครับมีตัวบาซินเข้ามาเสริมสองคนนะครับมีกองหลังเกาหลีเข้ามาตัวไทยก็กฤษดาการแมนนำทัพนะฮะหลายคนก็อยากเห็นว่าเทกุกับชลบุรีจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ไปเยือนตราดนะครับก็อาจจะไม่ง่ายแต่คิดว่าชลบุรีปีนี้มาดีครับน่าจะมีอย่างน้อยหนึ่งแต้มกลับบ้านถ้าแม่นๆลุ้นดีๆผมว่าอาจได้ลุ้นถึงสามคะแนนนะครับกลั้นใจเชียร์ชลบุรีน่าจะไม่ผิดหวังนะครับก็เอาเป็นว่าสามคู่วันนี้น่าจะเป็นทีของเจ้าบ้านแล้วครับพีทีประจวบเมืองทองไม่น่าพลาดส่วนชลบุรีมีลุ้นที่ตราดครับ